สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในแอป Line ในกรณีที่มีใครก็ไม่รู้นะครับนะส่งแอดนะฮะเพื่อขอเป็นเพื่อนในแอป Line นะครับซึ่งเรานั้นก็ไม่ได้รับเป็นเพื่อน แต่ว่าบุคคลดังกล่าวก็สามารถที่จะส่งข้อความมาหาเราได้นั่นเองนะครับเพื่อตัดความรำคาญเราสามารถที่จะปฏิเสธการรับข้อความได้นะครับวิธีวิธีการทำก็คือให้คุณผู้ชมเข้าที่แอป Line เลย ปุ๊บนะครับหลังจากนั้นก็มาที่หน้าหลัก แล้วก็ไปที่เมนูรูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่า หลังจากนั้นมาแตะที่ความเป็นส่วนตัว แล้วมาดูหัวข้อนี้เลยนะครับปฏิเสธการรับข้อความนะครับผมเปิดใช้งานเพื่อปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อน เราก็แค่เปิดตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อยครับนะฮะ และนี่ก็คือวิธีปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในแอป Line นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ